สวัสดีครับ ทุกคนที่รับชม YouTube ช่องคนมีดวงในวันนี้นะครับ ก็กลับมาลงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ได้นำ สูตรการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เคยลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิป วิดีโอในสูตรการคำนวณตัวเลข เด่นบนเด่นล่างแม่นๆในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามที่จะถึงนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ได้เคยลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมา ซึ่งก็ไปเข้าเลขเด่นคือเลขศูนย์นะครับก็ไปเข้าหลักร้อยบน ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ก็มารอลุ้นว่า สูตรเด่นบนเด่นล่างนี้จะมาตามนี้อีกครั้งหรือไม่นะครับก็รอลุ้นใน วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม สำหรับแนวทางที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั้นก็ เป็นเพียงผลการคำนวณเพียงเท่านั้นนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการนำไปลุ้นรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ได้คิดค้นสูตร ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในทุกๆครั้งที่ได้ คิดสูตรตัวเลขมาก็นำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงนั้นก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็เกิดจากผลสถิติ ความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับและ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเพื่อดูที่มาที่ไปของตัวเลขเพียงเท่านั้น ก่อนอื่นก็ไปรับชมผลสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามออกสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สาม สิบหกกรกฎาคมหกสามออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สองตัวล่างออกห้า สาม หนึ่งสิงหาคมหกสามออกห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สอง สิบหกสิงหาคมหกสามออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สองตัวล่างออกแปด แปด หนึ่งกันยายนหกสามออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า แปด สิบหกกันยายนหกสามออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างออกห้า เจ็ด หนึ่งตุลาคมหกสามออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างออกห้า เก้า สิบหกตุลาคมหกสามออกสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองตัวล่างออก สามแปด ส่วนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนี้ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวง ก็ได้รวบรวมสถิติ ตัวเลข ที่ออกมาเพื่อมาวิเคราะห์ตัวเลขว่าตัวเลขใดบ้างที่มาบ่อยนะครับ เท่าที่สังเกตก็จะมีเลขห้าเลขแปดเลขเก้า นะครับที่มาทุกครั้งนะครับส่วนเลขสามก็มา เป็นอันดับที่สี่นะครับ ก็รอลุ้นว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามจะมีเลขแปดเก้าห้าหรือไม่นะครับ สำหรับตัวเลขที่มาบ่อยมากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นก็มารับชมผลสถิติย้อนหลังนะครับ ก็จะใช้เพียงหลัก ตัวเลขหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับนำมาบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับ ตรงนี้เจ็ดบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบสี่จากนั้นลดแต้มเป็นสิบสาม ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเป็น ตัวเลขเด่นบนเด่นล่างนะครับก็จะมาทุกครั้งนะครับ ก็ได้สี่และสามผลออกมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามออก เลขท้ายออกสองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสามเลขสามก็เข้าล่างนะครับ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ต่อไปก็คำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ตรงนี้หลักหน่วยบนก็คือเลขแปดนะครับ ออกสองห้าแปดนำเลขแปดหลักหน่วยบนนำมาบวกเลขเจ็ดคงที่ แปดบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบห้า จากนั้นนับลดแต้มลงก็เป็นสิบสี่นะครับ ใช้เลขที่อยู่ด้านหลังเป็นเลขเด่น บนล่างนะครับก็จะได้เลขห้าและสี่ซึ่งในวันที่ สิบหก กรกฎาคมหกสามออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสาม เลขห้าก็มาเข้าหลักสิบล่างนะครับก็เป็นไปตามผลการคำนวณอีกครั้ง ซึ่งสูตรนี้ท่านผู้ชมก็สามารถนำไป คัดตัวเลขในสูตรอื่นๆนะครับว่ามีเลขใดบ้างที่ตรงกันนะครับ สำหรับสูตรการคำนวณนี้ก็เป็น สูตรเด่นบนล่างนะครับ ซึ่งตัวเลขก็จะมาทุกครั้งนะครับภายในสองตัวเลขนี้เพียงแต่ว่าจะมาบนหรือล่างแค่นั้นนะครับ ตรงนี้หลักหน่วยบนก็คือเลขหกนะครับออกสองแปดหกเลขหกคือหน่วยบน แล้วนำมาบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับหกบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบสาม สิบสามลบ หนึ่งหรือลดแต้มลงก็เหลือสิบสองนะครับใช้เลขที่อยู่ด้านหลังก็คือสามและสอง เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับ ซึ่งผลที่ออกมาในวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกสามออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าสอง เลขสามก็ไปเข้าหลักร้อยบนส่วนเลขสองก็มาเข้าหลักหน่วยล่างนะครับออกเก้าสอง ซึ่งสูตรนี้ก็ เท่าที่สังเกตมาก็จะมาทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ทั้งบนและล่างนะครับก็ใช้ ประกอบ กับ สูตรอื่นๆนะครับเพื่อเทียบเคียงตัวเลข ตรงนี้ หลักหน่วยบนคือเลขหนึ่งนะครับก็นำหนึ่งมาบวกเจ็ดคงที่ก็เท่ากับแปด จากนั้นลดแต้มลงก็จะเป็นเจ็ดนะครับ เด่นบนล่างก็จะได้แปดและเจ็ดนะครับซึ่งผลออกมาแปดหนึ่ง สองตัวล่างออกแปด แปดเลขแปดไปเข้าหลักร้อยบนและมาเข้าหลักสิบหลักหน่วยล่างออกแปด แปดนะครับ ตัวเลขนี้ก็จะมาทุกครั้งนะครับก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับซึ่งสูตรตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องของเราก็ คำนวณตัวเลขตามผลบวกที่ออกมานะครับ สูตรไหนที่คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะมาก็นำมาให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้น ของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ตรงนี้หลักหน่วยบนก็คือเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็หนึ่งบวกเจ็ดก็เท่ากับแปด ลดแต้มลงก็เป็นเจ็ดนะครับซึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนหกสามออกเก้าเก้าเก้าเจ็ด ก็ออกสองตัวล่างออกเก้าแปดเลขแปดก็มาเข้าล่างส่วนเลขเจ็ดไปเข้าบนนะครับออกเก้าเจ็ด ก็เป็นไปตามผลการคำนวณทุกครั้งนะครับสำหรับสูตรตัวเลขนี้ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงก็นำสูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในหลายๆครั้งแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ ซึ่งก็ยังคงใช้สูตรเดิม มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อ ดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ตรงนี้หลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนำเลขเจ็ดมาบวกเจ็ดคงที่ก็เท่ากับสิบสี่จากนั้นนับลดแต้มลงก็เป็นสิบสามนะครับ เลขสี่เลขสามก็จะเป็นเด่นบนเด่นล่างนะครับ มีสี่และสาม ซึ่งในวันที่สิบหกกันยายนหกสามออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ด เลขสามก็ยังเข้าไปที่หลัก หน่วยบนนะครับออกศูนย์ แปด สาม ก็มาตามผลการคำนวณนี้นะครับ สำหรับสูตรการคำนวณตัวเลขนี้ก็ ยังคง มาเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่างนะครับก็ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ หลักหน่วยบนก็คือเลขสามนำมาบวกเลขเจ็ดคงที่สามบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบนะครับจากนั้นนับลดแต้มลงก็จะเป็นเลขเก้า จะได้เด่นบนเด่นล่างก็คือศูนย์และเก้านะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างออกห้า เก้า เลขเด่นบนล่างทำได้ศูนย์และเก้าเลขเก้าก็มาเข้าหลักสิบบนนะครับและไปเข้าหลักหน่วยล่างก็คือเลขเก้าออกห้า เก้านะครับ ก็ตัวเลขก็จะมาตามผลการคำนวณทุกครั้งนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง ซึ่งสูตรตัวเลขนี้ก็ มาทุกครั้งนะครับ ซึ่งอาจจะตั้งชื่อคลิปเป็นวิดีโอว่าเป็นสูตร วิ่งบนเด่นบนได้นะครับเพราะว่าก็เป็นตัวเลขที่มาทุกครั้ง ก็เป็นสูตรที่น่าจับตามองอีกสูตรการคำนวณหนึ่งนะครับสำหรับการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตรเด่นบนเด่นล่างสุดแม่นคนมีดวง นะครับ ก็นำผล รางวัลที่หนึ่งโดยการใช้หลักหน่วยบนก็คือออกแปดเก้าสามหลักหน่วยบนก็คือเลขสามนะครับ นำเลขสามไปบวกเจ็ดคงที่นะครับก็ ใช้ตำแหน่งเดิมก็คือหลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ ซึ่งผลบวกก็ทำได้สิบนะครับจากนั้นก็ลดแต้มลงก็เหลือเก้า ก็จะได้เด่นบนเด่นล่างก็คือเลขศูนย์และเก้านะครับซึ่งในวันที่สิบหกตุลาคมหกสามออก สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปดนะครับ ซึ่ง เลขศูนย์ ก็มาเข้าหลัก ร้อยบนนะครับก็ยังคงเข้าไปในตำแหน่งหลักร้อยนะครับสำหรับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสามที่ผ่านมานะครับ ก็ไปรอลุ้นว่าในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนี้ ตัวเลขที่คำนวณออกมาได้ก็คือ นำ หลักหน่วยบนก็คือเลขหนึ่งนะครับบวกเลขเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกเจ็ดก็เท่ากับแปดลดแต้มลงก็เป็นเจ็ดนะครับ ดังนั้นหลักหน่วยบน ก็คือเลขหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดและเจ็ดเป็นเลขเด่นบนล่างคือแปดและเจ็ดนะครับ ก็รอลุ้นว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนี้จะมีเลขแปดและเลขเจ็ด ติดเข้ามาใน ชุดสามตัวบนและ สองตัวล่างหรือไม่นะครับ มีแปดและเจ็ดนะครับ จะ เข้าไปในหลักไหนก็รอลุ้นนะครับ ซึ่ง การคำนวณนี้ก็ทำตามผลบวกที่ออกมานะครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้น คำนวณตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมในสูตรต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในสูตรไหนก็สามารถ นำไปลุ้นรางวัลได้นะครับเพราะว่าการคิดคำนวณแต่ละครั้งนั้นก็เป็นเพียงผลการคำนวณนะครับต้องรอผลออกอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็คำนวณตัวเลข ไว้ล่วงหน้าทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทาง และความบันเทิง ซึ่งตัวเลขก็เป็นเพียงผลการคำนวณนะครับ ทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเป็นคนมีดวงนะครับ